สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับ makeup look ในวันนี้นะคะ ก็เป็น makeup look ที่ฟ้าพูดเลยว่าแต่งตามง่ายมากๆเลยนะคะ เทคนิคไม่เยอะเลยนะคะ แล้วลุคนี้นะคะเป็นลุคที่แบบสุขภาพหน้าเรานี่ดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วเป็นลุคที่สุภาพมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่กำลังหาลุคแต่งหน้าไปมหาลัยหรือไปทำงานนั่นเองนะคะ และลุคนี้เนี่ยใช้เวลาแต่งหน้าไม่นานเลยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับสาวๆที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าและรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่งหน้า แต่ยังอยากออกจากบ้านและดูปังอยู่นะคะสำหรับฟ้านะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ใน routine แต่งหน้าเนี่ยคือการบำรุงผิวหน้านะคะ เพื่อที่จะให้ base ของเราดูเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วแน่นอนว่าตอนที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยหน้าของเราต้องโทรมและแห้งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราลงมอยเจอไรเซอร์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ
Peter Pan, that's what they call me.
หลังจากนั้นนะคะฟ้าจะเอาน้ำแร่ของ Evian นะคะมาสเปรย์ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นมากกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็จะเอา Illuminated Stick ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะมาไฮไลท์หน้านะคะ เพื่อที่จะให้หน้าดูฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้นนะคะ และขั้นตอนนี้จะช่วยให้ไฮไลท์ของเราที่เราจะทาทับเป็น powder เนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่หน้าที่รู้สึกว่าหน้าตัวเองมันเกินไปสำหรับขั้นตอนนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะคะ และเพื่อที่จะให้เครื่องสำอางล็อกตัวและติดทนนานไปทั้งวันนะคะฟ้าก็จะใช้ primer ของ Wet n Wild นะคะ ที่ฟ้าเลือกตัวนี้เป็นเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหมือน moisturizer เป็นในตัวนะคะ ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นมากกว่าเดิมอีกนะคะ และสำหรับ cushion ในวันนี้นะคะครีมรองพื้นในวันนี้ฟ้าจะใช้ของ ASHLEY COSMETIC นะคะ ก็พูดเลยว่าอันนี้เป็นเป็นตัวแบบที่ฟ้าชอบมากๆเลยนะคะ ในช่วงหลังนี้คือปกติเป็นคนไม่ทา cushion เพราะว่ามันขาวเกินไปแล้วมันดูแบบลอยเกินไป แต่ตัวนี้ฟ้าชอบมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ everyday look นะคะ เพราะว่ามันบางเบาแต่มันปกปิดดีนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนก็จะเห็นในคลิปนะว่ามันแบบโอเคมากๆเลยเหมาะสำหรับ everyday look มากๆเลยนะคะ แล้วราคาแบบไม่แพงเลยเนาะ
Wrong is for me, cause when I drop into a beat, I detach from the world, view it under my feet. Orbit
หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะคะ ตัว Fit Me Concealer เป็นเบอร์สว่างสุดเลยนะคะ จะไฮไลท์ทั่วใบหน้านะคะ ซึ่งสำหรับหลายๆ คนอาจจะมองว่ามันดูเยอะเกินไป ซึ่งมันไม่นะคะ การที่เราไฮไลท์ไฮไลท์เยอะขนาดนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้ทุกอย่างมันดูธรรมชาติขึ้นนะคะ และทำให้หน้าของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ และหลังจากนั้นนะคะฟ้าก็เอาแป้งผสมรองพื้นที่สว่างเท่าคอนซีลเลอร์นะคะ มาไฮไลท์ใต้ตามาเซตคอนซีลเลอร์เนาะ หลังจากนั้นนะคะฟ้าก็เอา bronzer ตัวหนึ่งที่ฟ้าซื้อมานานมากๆแล้วนะคะ เป็น bronzer ที่อยู่ในราคาแบบ สองร้อย บาทมาบรอนซ์หน้านะคะ เนื่องจากว่าใน bronzer ตัวนี้มันมีความ shimmer มันก็จะช่วยทำให้หน้าของเราดูสุขภาพดีนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ blush on ที่จะใช้เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เป็นชมพูที่มีความ shimmer เล็กน้อยเนาะ ก็จะช่วยทำให้หน้าของเราดูแบบ youthful มากยิ่งขึ้นนะคะ และดูใสๆสำหรับไฮไลท์ในวันนี้นะคะ จะใช้ของ Sleek นะคะ เป็นตัว Solstice Highlight ที่แบบโด่งดังมากๆเลย และพูดเลยว่าฟ้าชอบไฮไลท์ตัวนี้มากๆเลยนะคะ ช่วงหลังเพราะมันแบบพุ่งมากและมันติดทนนานมากๆนะคะ อันนี้ฟ้า pre-order มานะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ pre-order ได้เนาะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใน description box นะคะ
Ain't never gotta be alone.
I found company inside a song.
หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ลงสีส้มไปฟ้าก็เอาไอตัวสีลาเวนเดอร์เนี่ยมา top นะคะ เพื่อที่จะทำให้มันดูมีมิติและสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะเอาแปรงที่เล็กลงมานะคะ มาไฮไลท์จมูกนะคะ จะไฮไลท์แค่ตรงปลายจมูกเนาะเพื่อที่จะทำให้จมูกของฟ้านั้นดูเรียวมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการไฮไลท์จมูกเนี่ยขึ้นอยู่กับทรงจมูกของแต่ละคนเลยนะคะ หน้านี้ฉ่ำวาวมาก
Some call it music.
สำหรับตาในวันนี้นะคะ ฟ้าจะใช้เป็น eyeshadow stick ในรูปแบบครีมแทน eyeshadow นะคะ เพราะฟ้ารู้สึกว่ามันทำให้ดูธรรมชาติมากกว่านะคะ และใช้ง่ายมากกว่าและเร็วมากกว่านะคะ ซึ่ง eyeshadow stick อันนี้ฟ้าได้มาจาก BEAUTY COTTAGE นะคะ ซึ่งพูดเลยว่าสีของเขาสวยมากๆ และติดทนนานและใช้ง่ายมากๆนะคะ ฟ้าเอาสีเข้มนะคะทาทั่วบริเวณเปลือกตาเลย และหลังจากนั้นก็จะเอาสีสว่างนะคะทาทาในช่วงของ inner corner นะคะ เพื่อที่จะทำให้หน้าของเราและแบบตาของเราดูสว่างและดูตื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอานิ้วมือนะคะ เกลี่ยผลิตภัณฑ์เนาะมันจะได้แบบละลายเข้าไปในผิว สำหรับมัสคาร่าในวันนี้นะคะฟ้าจะใช้ของ Maybelline นะคะ ตัว Lash Sensational ซึ่งอันนี้เป็นแบบ waterproof นะคะ และพูดเลยว่าฟ้าแนะนำให้ใช้เป็น waterproof มากกว่านะคะ มันจะได้ล็อกขนตาเราให้งอนไปทั้งวัน แล้วก็ไม่เลอะระหว่างวันนะคะ
Peter Pan, that's what they call me.
สำหรับขนตาในวันนี้นะคะฟ้าก็จะติดแค่หางตาเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฟ้าจะเอาขนตาปลอมมาหนึ่งข้างนะคะ แล้วตัดให้มันเป็นสองช่อเนาะ แล้วก็ติดในช่วงบริเวณหางตาเลยนะคะ จะได้ทำให้ตาของเราดูแบบ flirty มากยิ่งขึ้น แล้วสังเกตไหมคะ พอติดขนตาปลอมไปเนี่ย มันก็แลดูเหมือนกับว่าเราทาอายแชโดว์มากขึ้น และแบบเพิ่มเงามากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะเอา highlight palette ตัวเดิมเลยนะคะ แล้วมาไฮไลท์ในช่วงของ inner corner นะคะ จะได้ทำให้เราดูตื่นมากยิ่งขึ้นเนาะ สำหรับผลิตภัณฑ์คิ้วในวันนี้นะคะฟ้าเลือกใช้เป็นรูปแบบฝุ่นนะคะ เพราะว่ามันใช้ง่ายกว่าและใช้เร็วกว่า แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ง่ายกว่าพวก pomade หรือว่า pencil นะคะ ซึ่งอันนี้อยู่ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆเลยและดีมาก
สาม ทำไมมันเข้มจังวะ
หลังจากนั้นนะคะจะเอาที่ปัดคิ้วของ Etude House นะคะมาปัดคิ้วเพื่อที่จะทำให้คิ้วมันดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ และดูsoft ขึ้น แล้วก็จะเอาน้ำแร่ของ Evian นะคะมาสเปรย์หน้าเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะทำให้แบบแป้งฝุ่นทุกอย่างมันหายไปและดูเป็นผิวมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับลิปสติกในวันนี้นะคะก็เป็นลิปสติกของ Three Concept Eye นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น collaboration กับ lilly may mac นะคะ พูดเลยนะคะจากใจวันนี้เป็นลิปสติกที่ฟ้าชอบที่สุดในช่วงนี้เลยนะคะ และติดกระเป๋าตลอดเวลาแล้วทาทุกวันเลยนะคะ ชอบที่สุดไม่ว่าจะเป็นแบบ packaging formula หรือสีของมันนะคะ แนะนำจริงๆนะคะ ตัวนี้คือ love มากๆ มัน matte เหมือน liquid lipstick แต่มันไม่แห้งเหมือน liquid lipstick อะทุกคนคิดดูแล้วกันชอบมากตัวนี้พูดเลย
แค่เราจะรู้ว่าสุดเส้นขอบฟ้า ตรงที่พระนาเป็นประกายลึกลงจะเจออะไร
จะมีสิ่งใดบ้างนอกจากน้ำสุดไกลที่ซ่อนอยู่
และสำหรับวันนี้นะคะจะบอกว่ามี lip option เพิ่มมาหนึ่ง option นะคะซึ่งเหมาะสำหรับสาวๆที่รู้สึกว่าอยากจะให้ลุคมันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะแบบอยากจะแต่งลุคนี้แต่อาจจะอยากให้มันดูแซ่บมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยมีคอนอ่ามี option เพิ่มอีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งสีนี้เป็นของ brunchies bangkok นะคะ แล้วพูดเลยว่า formula ของเขาดีมากเนาะแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสทาทั้งวันนะคะ เพิ่งทาอ่าเพื่อวิดีโอเท่านั้นเนาะก็ไม่สามารถรีวิวอะไรได้มาก นอกจากว่าสีเขาสวยและใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ในราคา สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ดูใน description box นะคะ ถ้าใครสนใจก็กดเข้าไปดูได้เนาะ
Maybe we would be together still if you hate us and resent that. I don't give a shit, I'll let it spill. I don't give a damn.
และนี่นะคะทุกคนก็คือ finish look ของวันนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอ่าลุคในวันนี้นะคะเหมาะสำหรับใครใครที่กำลังหาลุคแต่งหน้าไปทำงานไปมหาลัยหรือไปอะไรก็ตามนะคะ ที่แบบดูสุภาพนิดนึงเนาะและที่สำคัญลุคนี้แต่งตามได้ง่ายมากๆเลยนะคะ คือ product ที่ใช้ในวันนี้มีน้อยมาก แล้วก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายเลยเนาะถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าขนตาปลอมเยอะไปนิดนึงนะคะ ก็สามารถเอาออกได้เนาะแล้วก็ปัดแค่มาสคาร่านะคะ แต่ว่าฟ้ารู้สึกว่าการที่เราติดขนตาปลอมนิดนึงตรงหางตามันทำให้ตาของเราดูเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นในรูปแบบที่แบบดูไม่เยอะเกินไปนะคะ นั่นแหละค่ะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ และหวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
With Peter Pan, and when we're bored, we play in the woods, always on the run from Captain Hook. Run, run, lost boy, they say to me, away.